สวัสดีครับเพื่อนๆก็ช่วงนี้ช่วงงานหนังสือเนาะผมเรียกเป็นช่วง period ละกัน ก็ มีอะไรน่าสนใจบ้าง ก็ ถ้าเป็นช่วงนี้ถ้าเราขดสายสะสมพวกนี้ก็แน่นอนที่จะมาก็จะเป็นตัว การ์ดของสยามนะครับ ก็อันนี้ก็จะมีเนาะดันดาดันดาดัน สองเล่มสองเนาะโอกาสดันดันเล่มสอง อันนี้เรื่องฮานาโกะคุงวิญญาณติดที่เนาะ แถมมากับเล่ม จำไม่ได้เล่มอะไรเล่ม7ป่ะเล่ม7แล้วก็ My Academy Hero นะครับก็หลักๆดังๆก็3อันนี้ที่ผมเก็บมา ช่วงนี้ส่วนงานหนังสือเองเนี่ยก็จะเป็นพวกโบรไมนะครับโบรไมเนี่ยผมอย่างที่บอกผมไม่ได้ไปงานหนังสือ ดังนั้นผมก็ต้องมานั่ง เราอยากเก็บหลายลายตอนนี้มันก็จะมีโปสเตอร์อะไรนะครับก็ ผมทยอยซื้อเอานะอันนี้ยังไม่ แต่คิดว่าตอนนี้ใกล้ครบแล้วล่ะครับก็จ่ายเงินซื้อไปแล้วรอเขาส่งมาเพราะเราไม่ได้ไปงานแล้วหนังสือเราก็ไม่ได้ขาดจริงๆแล้วก็มีเยอะแล้วก็ ขาดไอ้พวกนี้มากกว่าพวกพรีเมียมก็ ซื้อเอา เนาะไม่ต้องไปเสี่ยงอะไรแล้วก็ไม่ต้องซื้อของที่เราไม่ได้อยากได้แต่เราอยากได้พวกนี้ก็เนี่ยผมได้อันนี้มา ได้เรื่อง นาง แก้มเป็นแผลเป็นอะไรสักอย่างแล้วก็เรื่องนี้ซึ่งอันอื่นก็เริ่มทยอยมาแหละนะครับอันนี้ก็ดันเล่ม2 Blue Period เนาะปกพิเศษก็มันจะแถมโปสเตอร์มาด้วยอยู่ข้างล่างไม่ได้เอาขึ้นมา แต่ว่าผมว่ามัน กระแสตกไปเยอะแหละเพราะเมะมันจบอะเนาะจบจากนั้นไปแล้ว ก็แต่ผมก็ยังเก็บอยู่อันนี้ก็น่าจะเป็นปกพิเศษนะเพราะมันมากับโปสเตอร์ใหญ่ข้างล่าง ไม่ได้เอามาอีกอันหนึ่งก็จะเป็นตัวซากาโมโตะเนาะเล่มผมเก็บเข้าชั้นไปแล้วแหละแต่นี่ก็ครับ ซากาโมโตะ เล่ม2กับโปสเตอร์เนาะก็ ยังมีอีกนิดหน่อยก็เดี๋ยวยังไงถ้าเกิดของแถมจากงานหนังสือ ที่บางซื่อเที่ยวนี้ครบเดี๋ยวผมมาลงให้อีกทีหนึ่งนี่ก็อัปเดตกับของที่เข้าเริ่มทยอยเข้ามาให้นะครับ